สวัสดีนะครับเพื่อนๆ Kai Havertz rtg EP ที่ ห้าสิบสาม ยังอยู่ในช่วงเทศกาล Team of the Season Warm Up อยู่นะ วันนี้วันที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆกับการ Unlock the King Thierry Henry การ เอส บี ซี Immortal Icon นะครับสัตว์ เก้าสิบสอง ที่ผมพยายามทำมาตั้งแต่ตอนที่ผมเล่นโหมด Immortal ครับ แล้วผมเปิดได้แต่ตัวเกลือ ผมก็เอามาใส่และ อี พี ที่แล้วผมเปิดไป ตัวผมไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมนะที่กระหน่ำเปิดการ์ดกันไปนะครับ ผมก็ได้เอาทุกอย่างที่มีเนี่ยมาแลกอองรีตัวนี้เอามาเข้ามาในทีมเป็นที่เรียบร้อยนะ playstyle ก็จะเป็นประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้จะเอาไปลองเล่นกันนะครับเพื่อนๆใน Division Rival แล้วก็มีแพ็คมาให้ loop เยอะเลยนะครับในช่วงเทศกาล ที เอส Warm Up นะไม่ว่าจะเป็นแปดสิบสามคูณสิบสี่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะ รวมถึงแปดสิบสามคูณสี่มันทำได้วันละสี่อัน แล้วก็พวกแพ็ค loop ต่างๆนานาก็เดี๋ยวไปปั่นการ์ดเปิดเล่นลุ้นการ์ดในช่วงเทศกาล Team of the Season Warm Up ซึ่งมันก็ยังมีรัดฟอร์ด คาวิชายังมีพอมีตัวดีอยู่นะ ยามงยามาเลเอาตัวท็อปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดเล่นๆขำๆระหว่างรอช่วงเทศกาล ที เอส ที่จะมาในวันศุกร์นี้นะลีกเอิง ที เอส เนี่ยมาวันศุกร์นี้แล้วนะครับเพื่อนๆรอกันได้เลยนะใครอยากจะดองการ์ดจนไปถึงวันศุกร์เที่ยงคืนอันนั้นก็จัดได้นะ แต่ถ้าเกิดจะรอเป็นพวกแก๊งวัยรุ่นพรีเมียร์ลีกพวกซาร่า ที เอส หรือแบบนักเตะตัวอื่นๆเนี่ยต้องรอไปจนถึงวันศุกร์ต้นเดือนพฤษภาเลยนะครับ ก็จะเป็นวันที่ สอง พฤษภานะ วันนั้นก็จะเป็นแก๊งพรีเมียร์ลีกเข้าแล้วก็จะอยู่อีกแค่ week เดียวเท่านั้นนะเพราะพรีเมียร์ลีกเข้าวันที่สองจะอยู่วันที่สองถึงวันที่เก้าพฤษภาพอเข้าวันที่สิบปุ๊บเนี่ย ที เอส พรีเมียร์ลีกก็จะออกจากแพ็คไปเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเปิดไม่ได้แล้วนะเป้าหมายของผมก็ต้องเน้นช่วงพรีเมียร์ลีกเหมือนกันเพราะว่ามันน่าจะมีนักเตะอาร์เซนอลติดอยู่ใน Team of the Season บ้างแหละ ไม่รู้กี่คนนะแต่ผมคิดว่าน่าจะพอมีให้เราลุ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันว่าเราทำทีมต่อไปยังไงนะครับ หน้าตาทีมตอนนี้ก็เป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่ามันเกลือมาหลาย อี พี แล้วมันถึงเวลาที่จะเข้าสู่cycle หมุนกลับมาให้ผมดวงดีแหละในวันนี้ ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูเรื่องราวของ อี พี ห้าสิบสาม กันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc 25 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าแถม coin เพิ่มให้อีก กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ในส่วนของทีมก็ไม่มีอะไรนะไอ้นี่ผมใส่มาฮาๆนะซาก้าที่ผม Evo Quest ทูโดเอโมโดโรมานะ มีปาเต quest Immortal นะครับ ที่ทำจนถึงขั้นที่ยังฟรีอยู่นะ ไอ้ quest สุดท้ายที่ต้องแลกใน เอส บี ซี มาทำอ่ะผมยังไม่ได้ทำแต่ผมกำลังคิดไปคิดมาผมอาจจะอยากทำแล้วนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมไปแอบดูการ์ดปาเตมา คือมันก็โอเคอยู่เหมือนกันเว้ยที่แรกผมนึกว่าเอ้ยมันจะไม่ค่อยโหดหรือเปล่า แต่ไปไปมาๆมันก็โอเคอยู่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงคืออันนี้ผมไม่ต้องเสียเงินก็ได้นะ ผมแค่หาการ์ดไปแลกใน เอส บี ซี ก็พอ มันทำเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับ จะได้playstyle เนี่ยเยอะอยู่นะ เนี่ยก็จะได้ปิงทอง intercept จิ้งจอก แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วยสแตมไม่หมด แอบคิดว่าจะจัดดีอยู่ไหมนะ แต่มันก็ใช้การ์ดเยอะนะ ห้าแสนห้าหมื่น coin นะครับ จะมี squad แปดสิบเก้า สามอัน แปดสิบเจ็ด หนึ่งอัน แล้วก็ แปดสิบหก หนึ่งอัน ดีหรอ จะดีหรอ ไม่รู้เลยอะจริงๆผมก็ไม่ได้แบบว่าเป็น big fan ของ นาปาเตขนาดนั้นนะ ไม่ใช่แบบเหมือนตอนที่เป็นไร ถ้ามันเป็นไรผมคงทำไปนานแล้วแหละนั่นคือจริงๆกองกลางมันมีแค่สองตัวใช่ไหมคือนากุลิตเขากินไปที่นึงแล้ว สุดท้ายผมก็แค่หาว่าจะเอาใครมาเล่นคู่กับนากุลิตดี ซึ่งปาเตอาจจะไม่ใช่ตัวยืนผมอะอยู่แล้วผมกะทำมาสนุกสนุกไง โอเค เดี๋ยวเราไปล่างไล่ loop การ์ดเปิดกันก่อนนะครับ เพื่อนๆก็จะมี Daily Login ด้วยนะ อย่าลืมไปทำกันนะ นี่คือวันสุดท้ายนะครับของชุดแรกเดี๋ยววันศุกร์นี้ผมว่ามันน่าจะรีไปอีกนะครับก็แค่มาเช็คชื่อเฉยๆนะ ผมก็ได้เปิดแพ็คก่อนหน้านี้ไปหมดแล้วนะครับ เหมือนเดิมว่าเราไม่ได้เก็บอะไรเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีแพ็คตรงนี้นิดนึง แล้วก็มีโหมด cup มาใหม่ด้วยนะครับ Team of the Season Warm Up Cup นะอันนี้จัดตัวเหมือน week ที่แล้วเลยนะครับ เป็น Golden Goal ด้วยนะ ในนี้ก็จะมีเรื่องของแพ็ค boost นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะ ถ้าใครอยากเล่นก็ไปลองเล่นกันได้ กดสามเหลี่ยมตรงนี้ไปนะครับ มันเป็น Golden Goal จริงๆ แป๊บเดียวก็เล่นเสร็จแล้วนะครับ ห้ามใส่ตัวทองแดง Silver เหมือนเดิม Overall รวม แปดสิบหก Golden Goal นะครับ แต่ผมคิดว่าผมน่าจะไม่เล่นนะขี้เกียจอ่ะ เพราะว่าแพ็คมันก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ ส่วนแพ็ค loop ช่วงนี้ก็จะมีตัวใหม่มาด้วยนะ เดยองกับลีกางอินนะครับ พอดีเมื่อวานผมมาเล่นใน stream ไปแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ตัดคลิปลงในช่องก็คือแฟรงกี้เดยองคือดีมากเลยนะ คือจริงๆผมสามารถทำทำได้นะ แต่ว่าทีมผมมันไม่มีตัวลาลิก้าเลยไอดีเนี้ย แล้วก็ผมไม่อยากทำซ้ำกันด้วยเพราะมันใช้การ์ดค่อนข้างเยอะ ถ้าใครสนใจก็ไปทำกันได้ แต่ว่าลีกังอินนะผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ คือเลือกได้ตัวเดียวนะทำ เอส บี ซี อันนี้ให้เสร็จแต่ว่าใช้การ์ดเยอะมากๆเลย อันนี้ไง quest ของปาเตอยู่นี่แคมเปญรีมานะครับ แล้วก็จะเป็นแพ็ค loop นะครับ ก็อย่าลืมทำให้ครบนะ ทุกคนก็จะมี แปดสิบสามคูณสิบสี่ แปดสิบสองคูณสิบ Epic แล้วก็ แปดสิบสามคูณสิบ แบบธรรมดา แล้วก็มี แปดสิบสอง สองใน ห้า อันนี้ไม้ทำอีก ห้า ครั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมนั่งปั่นกราฟนึง เดี๋ยวไปเปิดกันเลยสถิติที่ on แพ็คอยู่ช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆ คือ ที เอส อ่ะก็อีก สาม วันเลยนะ เพราะว่าวันนี้มันเพิ่งคือวันอังคารเอง ก็สนใจจะเปิดก็เปิดลุ้นได้เลยนะทีนี้ก็จะมียามาเลอามีอย่างดิบาล่าคาวิชามามุชรัตฟอร์ดตรงนี้ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดเลยนะ เดี๋ยวเราจะลุ้นกันนะครับ ตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดก็ยังเป็นคาวิชาคาราสเกเลียกับรัตฟอร์ดเหมือนเดิม เพราะว่าผมไม่อยากเปลี่ยนปีกซ้ายจากเลอาตัวอีโวผมมาให้เป็นสองคนนี้มา หรือต่อให้เป็นมามุชเนี่ยผมก็เอานะ หรือยามาก็ด้วย ถ้ายามามาผมทำเดยองเลยอะมาดิมาลงปีกซ้ายได้พอดีผมจะเอาไปเล่นปีกซ้ายแทนเลอาได้เลยอะถ้ายามามาหรือจะเป็นเลอาตัวท็อปตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ใครไหมนะครับเพื่อนๆซึ่งออกยากมาก ผมไม่เห็นตัวอื่นเลย คือเอาจริงนะโอกาสออกทองล้วนนะประมาณแบบเยอะมากเลยนะ แบบเยอะเยอะกว่าขนาด inform ยังไม่ค่อยออกเลย อย่าว่าแต่ว่าจะเป็นตัวเกลือๆแถวล่างของกาพวกเมื่อกี้นะ คือไม่เห็นเลยนะครับ ไม่รู้ใส่มาจริงหรือเปล่า เปิดไปก่อนด้วยทองม้วนก่อนเลยหนึ่งที อันที่สองแปดสิบสามคูณสิบสี่อันใหม่นะครับ ทองอีกแล้ว แต่ผมก็จะเปิดอยู่ดี ไม่มีอะไรก็เปิดไปให้ครบแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเล่นกันนะครับ มีโรดี้นะข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ อย่างน้อยก็ให้ inform มาหน่อยก็ยังดีนะ มันต้องใช้การ์ด inform หนึ่งใบตลอดไงแล้วถ้าเกิดมันไม่ให้เลยอย่างเงี้ย แล้วเราจะเอาการ์ดที่ไหนไป loop ต่อวะฮะ อันนี้เหมือนจะไม่ไม่มี walk ด้วยเหรอ เฮ้ย เพื่อนนะครับ เฮ้ โอ้ยไม่มีอะไรเลยเบื่อจังแปดสิบหกคูณสามบ้างล่ะ จะมีการ์ดพิเศษแล้วหรือยังนะ มาสักที เอ็นวาเนรี่มา เฮ้ย ได้ลุ้นว่าอันเนี้ยยูฟ่าดีมเชเซอร์มีตัวอะไรบ้างวะเนี่ย เอาอีธานมา เอาอีธานมา เอ๊ <laughs> Let's go เอ้ย อี พี นี้มัน อี พี ห้าสิบสาม ตรงกับเบอร์น้องมาเลยเนี่ยดูดิ Let's go เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงอีธานเลยนะ ผมไม่ได้พูดถึงมาเลยนะเว้ย Let's go เอา ผมเอา โอเค ขอบคุณนะ ถึงแม้เหลือตัวไม่แพงแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณแสนหนึ่งนะเก็บไว้แน่นอนไม่ย่อยหรอก skill ห้า weak สี่นะครับ ปีกขวากลางรุกนะ มีส่งทะลุช่องทอง แล้วก็ quick ทองนะสองอัน ส่วน playstyle เงินคือน้อยมาก มี playstyle เงินแค่ห้าอันเองอะก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แบบพูดถึงแล้วอะนะแต่ช่วงนี้นะครับ แต่ว่า stat มันเยอะ pace shoot อะไรมันเกิน เก้าสิบ หมดเลย ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ ทุกคนจริงๆผมเคยลองเล่นแล้วแหละ ตั้งแต่ตอนที่มันแจกตัว loan มา ยี่สิบ เกมนะครับ เพื่อนๆน่าจะพอจำกันได้อยู่แล้ว เหลืออีก สาม อันนะครับ ก็จะเป็น แปดสิบสามคูณสิบ นะ หมดแล้วเดี๋ยวไปเล่นกัน จะมีตัวอะไรมาให้ผมอีกหรือเปล่า นะครับ เปิดมาแรกไม่มีเงาเลยนะ ตัวนี้ใครก็ไม่รู้ โอ้โห ชัวเมนี่ ขอบคุณนะ เอารัดฟอร์ดมาหน่อยได้ปะรัดฟอร์ดหน่อยดิ ผมอยากเล่นรัดฟอร์ดจังเลย ปีนี้ยังไม่ได้เล่นการรัดฟอร์ดเต็มๆเลย ปกติเป็นขวัญใจผมอยู่แล้วนี่รัดฟอร์ดอะโอ้โห ตอนนี้ก็ไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีขอบด้วยนะครับ แปดสามคูณสิบนี่เอาสุดเลยนะ ดีสุด แปดห้า สองรอบแล้วนะ และสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ อี พี ห้าสิบสาม เปิดตั้งนานอีธานตัวเดียว อ่ะมา โอ้โห สะอาดตาจริงๆเลย inform ก็ไม่โผล่มาเลยนะเนี่ย เอาสุดจริงๆเลยนะครับ เนี่ย โอ้โห สุดยอด อ่ะโอเคพอไปดูทีมเราดีกว่านะครับ ก็จะมีอีธานนะครับ นี่ตัวนี้นะที่ได้มาใหม่ ถามว่าผมจะเอาไปเล่นไหมตอนนี้เหรอคือมันทับตำแหน่งกับซาก้า แล้วก็ทับตำแหน่งกับโอเดกาแบบเต็มๆเลยนะครับ ผมก็เลยจะขอเก็บน้องเขาไว้เป็นตัวสำรองแทนเดียโก้มาราโดน่าตรงนี้ละกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะได้เก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอลองปาเตอีกรอบนึง ถ้ามันเล่นแล้วมันโอเคโหดอย่างเงี้ย ผมอาจจะเอาการ์ดที่มีไป อีโว ได้นะ ไปแลกเอาใน เอส บี ซี ซึ่งมันเหลือวันท้ายๆแล้วด้วยนะครับ เพื่อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะผมขอโทษนะเตะมันคล้ายๆเดิมเพราะว่าเราเปิดไม่ได้อะไรเลยนะครับ มันก็ต้องเล่นเท่าที่มีไป แล้วตอนนี้ อี โว ใหม่ๆ มันก็ยังไม่ค่อยเข้าด้วยนะครับ เล่นไปเนาะเท่าที่มีนะครับ มาครับเพื่อนๆตาแรกของวันนี้นะ อองเรียไป test กันหน่อยว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ทีที่ผมเจอนะ ฝั่งนู้นมีเคลลี่สมิธกับอูเซบิโอด้วย Yes มาครับลูกแรก อู้เตโอ นะครับกุลิต กุลิตลากมาเลย โอเดกา ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ low diving shot <laughs> เป็นการยิงที่ง่ายที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับ ในการ tap นี่อองรีพอมี low diving shot ทองนี่ก็ช่วยให้การตรงนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะนะ โดยไม่ต้องมานั่งสนใจว่าจะมี skill move weak foot เท่าไหร่ เพราะว่าในการแปรเนี่ย เอาใครแปรมันก็เข้า ขอแค่พาตัวเองไปถึงในจุดที่แบบได้หลุดเดี่ยวก็พอ ซึ่งอองรีตัวนี้มันก็จะมีข้อนั้นอยู่นะครับ เราไม่มีเงินซื้อตัวท็อปอยู่แล้วอะแต่ตัวนี้ก็แบบย่อส่วนลงมาก็โอเคครับ เร็วคือผ่านหมด เฮ้ย เฮ้ย การยิงที่ง่ายที่สุดในเกม ไม่ต้องมาฝึกยิงเขียวด้วย ไม่ต้องเป็น power shot finesse shot อะไรทั้งนั้นอะ นี่ไง speed boost อะมึงมาดิ เดลิซายี่ <laughs> เออ ติดแล้วเว้ย นี่ดูทิ้งเดซายี่เป็นทุ่งเลยนะ ไม่ต้องตามเลยอะ นี่เพื่อนร่วมทีมชาตินะครับ ก็เล่นทันกันด้วยนะสองคนนี้นะครับ อยู่ในยุคเดียวกันเลย บอกเลยนะอองรีว่าสุดๆ ขนาดฮาวเวิร์ดอีโวยังเล่นได้เลย ถ้าอองรีต้องผ่านแน่นอน ไม่มีปัญหาต้องแน่นอนคู่มือเรามีพร้อม เรามีคู่มืออยู่แล้ว ตั้งแต่แบบนี้ ต่อไป ปาเตแทงมาให้กับลาเฟลเลอาเอ้ามึงจะรีบส่งไปไหนเนี่ย นี่ปาเตต้องพิสูจน์ผลงานนะ ไม่งั้นจะเอาไปอีโวเป็นเก้าสี่แล้วนะ ถ้าเล่นดีๆอะ ถ้าผมอยากใช้อะไรมากกว่าแต่การ์ดใหม่ๆมันยังไม่มา หรือไม่ก็แบบ อีโวอะไรที่มันดีกว่านี้หน่อย วู้นะบุฟฟอนเซฟสวยนะลูกนี้ ยังสามศูนย์อยู่นะ คอสมา ปาเต ซาก้า องลี อีกทีนึง เออ โดนผม low diving อีกทั้งวันนะ <laughs> ทั้งวัน ผมพยายามหาทางไปอย่างเดียวครับ กด แอล หนึ่ง ประคองประคองไปนะเพื่อนๆ แล้วมันจะเปลี่ยนท่าไป มันจะวิ่งแบบประมาณอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึง เพื่อนๆทำให้นักเตะตัวเองมันมันวิ่งท่านี้ก่อนนะ แล้วค่อยกด เอาอีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งนะหนึ่งนะ หาตัวที่แต่ก็ไม่ใช่กดทุกตัวนะ ต้องเอาตัวที่แบบว่ามันมี quick มี rapid หน่อยอะกดอย่างเงี้ยให้มันกลายเป็นท่าอย่างเงี้ยครับ มันจะเหมือนเป็นการ control sprint อีกแบบหนึ่งอะกดให้มันติดท่าเป็นแบบอย่างเงี้ย แล้วก็วิ่งไปข้างหน้านั่นแหละ แล้วก็ปล่อยปุ่มวิ่งไว้ใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บอะ จังหวะที่เราปล่อยปุ่ม แอล หนึ่ง อะเราก็กดปุ่มวิ่งเติมไปเลยเหมือนเป็น cut นะครับ ต้องกดสวนกันนะทุกคน อุ้ยลูกนี้เซฟได้ไงนั่นนะ เนี่ยกดอย่างเงี้ยปุ๊บพอผมปล่อย แอล หนึ่ง ปุ๊บใช่ไหมแล้วผมก็กดปุ่มวิ่งต่อเลยอย่างเงี้ยมันก็จะติดนะครับเห็นปะ แอล หนึ่ง กึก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 แล้วก็แบบแตะไปอย่างเงี้ยครับจังหวะที่ปล่อย แอล หนึ่ง แล้วกด อาร์ สอง ไปเลยก็จะได้นะครับเพื่อนๆลองไปกดรัวๆดูเดี๋ยวจะติดเอง ซึ่งผมก็ยังไม่ชำนาญหรอกนะแต่ว่าก็พอได้แล้ว <laughs> เราได้วิ่งกันทั้งวันนะครับลูกที่ห้า ตาที่สองนะครับเพื่อนๆมาเล่นต่อกันเลยและนี่ก็ทีที่ผมเจอนะมีฮันเซ่นตัวเก้าสิบเจ็ดด้วย วาย ยิงไงก็เข้าผมไม่ต้องตัดให้เพื่อนๆดูได้เลยมันยิงไงก็เข้าไปจริง แล้ว อุ๊ย อู้ หู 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 ดีต่อใจมากๆนะครับ อี พี นี้นี่คือเรื่องเปิดการนี่ลืมๆไปเลยอะ นี่ขนาดเล่นตัวเก้าสิบสองยังฟินขนาดนี้เลยนะถ้าตัวเก้าสิบห้านี่โอ้โห ถ้าเก้าถ้าผมมีเก้าสิบห้าผมเล่นทุกวันเลยจริงๆไม่ถึง ไอ ดี เนี้ยนะ ถ้ามีตัวเก้าสิบห้านะ อุ๊ย อุ๊ยเข้าอีกแล้วแฮตทริกแล้ว เนิบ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  ยี่สิบห้านาทีครับแฮตทริกแล้วจ้า สู้กับฮันเซนทีวายเข้าไว้ สู้เขาสู้เขา อู้นะบุฟฟอนก็ยังเหนียวนะวันนี้แทบจะยังไม่เสียประตูสักลูกเลยนะตั้งแต่เล่นมานะครับ ยังถือว่าเก็บ clean sheet ได้อยู่ ฮันลบจะแตกหรือยัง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  มาดูกันว่านาบุฟฟอนจะรักษา clean sheet ได้ขนาดขนาดไหนเฮ้ยมีเล่นกันประมาทนิดนึง ให้ตื่นเต้นเล่นนะครับ ไล่เพขึ้นมาสูงเลยนะครับ บุลิตโอ้ ไม่ทันละ ลกจะแตกไหม ยังครับบูฟอนครับ
Well, he's just pulled off a great save there.
อ่ะช่วยกันกันไว้ กันไว้ก่อน ใช่กันไว้ถูกต้อง นี่ทดสอบเกมรับกันสุดๆเลยนะจังหวะนี้
Really good reaction from the keeper.
ขออนุญาตเตะทิ้งเลยแล้วกันถึงไหมไม่ถึงมีคอนเนอร์แบดลี่มาขวางไว้อยู่ โอ๊ย อุ้ยยังไม่โดนอีกครับบุฟฟอนอีกแล้ว What a save ไปแล้วจ้า โรได้วิ่งช็อตจ้าอาซาก้าวิ่งมาซ้อมให้ <laughs> โอเค เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ โอ้โหโดนจนได้ อุ้ย โอ้ my god เดินเข้าในกันมาแล้วสี่สอง boost อีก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  อ่า เอ๊ อู้ yes มาเพื่อนๆเหลืออีกสองเกมนะครับสำหรับวันนี้นะลุยเล่นกันเลยครับ อันนี้ก็ที่ที่ผมเจอนะมีกูลิตตัวการ์ด Team of the Season ด้วยคือเป็นตัว Evo นะใน Evo อันใหม่นะครับที่มันได้ boost ค่า physical เป็น เก้าสิบเก้า ด้วย แต่ทีมมันไม่โหดเลยเนาะ อู้ นี่ดูกูลิตลูกนี้ดิครับยิงคมไหม เฮ้ยเรามีกองกลางค่า shooting เก้าสิบไว้ทำไม เราเอามายิงอย่างนี้ไง top corner ไปเลย เออกูลิตฝั่งนู้นหน่อยแต่ฝั่งนู้นก็เป็นตัว Evo มานะเออ Evo มันจะไปสู้ของจริงได้ยังไง อ่า บาโคล่าสวยด้วยฝั่งนู้น โอเคครับ low diving shot อองรี นี่ไงมาดิติดแล้ว เอียงหน่อยเอียงหน่อยแล้วเอียงหน่อย เฮ้ยได้ฟาวระยะระยะดีด้วย โอเดกาดเอาหน่อยมา อ้า เออ ใช่ชนขาดอีกแล้วผมยิงฟรีคิกชนขาดไปสองลูกวันเนี้ย ลูกนี้เข้าครับสวยมาก ทำได้ดีมากทุกคนเป็นไว้ซาก้า ว้าเมื่อไหร่จะเข้าวะ บุกโยซาก้าตีวงก่อน อืมมันอาจจะปั่น finesse shot เข้าวะน้องบี <laughs> อองรีบอกว่าน้องบีมันยิงไม่เข้ากูยิงเองนี่พี่ยิงให้ดูเพราะอย่างนี้ไงพี่ถึงมีรูปปั้นอยู่หน้าสนามอ่ะน้องบีดูไว้นะ มากูดิดไหลมาให้กับลาเฟลเลอา อองรี ด้วยซ้ายลาโอ้โหยิงด้วยซ้ายตรงนี้ไม่ดีเลยครับ นี่แหละข้อเสียของ weak foot สี่ดาวหรือเปล่า แต่ลูกนี้อยู่ดีฝั่งนู้นเขาก็มาจ่ายให้ผมเฉยเลยนะครับอ้าแพ้ออกอีกแล้ว อ้า อ่าเราเขาไล่กลับมาจนได้นะครับเป็นห้าสองนะ โอ้ลูกอองลีไม่เข้าเลยสักลูกนึงเหรอเมื่อกี้ ยิงซ้ายออกหมดเลยอะ ห้ามยิงซ้ายเลยเนี่ย ยิงซ้ายต้องเน้นแหละเมื่อกี้มันกะเอาแบบมุมไง ถ้าเป็นขวาผมว่ามันไม่พลาดหรอก จะมีข้อจำกัดไว้หน่อย เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นรถตัวรองท็อปอะเพื่อนๆ ซื้อรถแบบ option ไม่เต็มอะ
He's got to score. Terrific block there.
มึงมาดิ โมโหไว้
The lead
เออเข้าสักที
A
เออ
display.
นี่ไม่ได้เรียกว่าเป็นรุ่นรองท็อปไหมรุ่นรองของรองท็อปได้ไหม ถ้ารุ่นท็อปก็ต้องเป็นตัว เก้าสิบห้า ไงรองท็อปก็ตัว ที วาย ไง ตัวนี้ก็เป็นอีกเวอร์หนึ่งแต่ก็ยังเป็นรถเป็นอองลีเหมือนเดิมอะแต่ว่าแค่ option ไม่เต็ม สายประหยัดไงเราเป็นสายประหยัดเราก็ซื้อได้แค่นี้ไง
He fancies it. Oh, magnificent from the keeper. Fantastic stop.
น้องบีก็ยังยิงไม่เข้านะ
And played short.
ไม่รู้เป็นปัญหาที่ใครที่ผมหรือที่น้องบีก็ไม่รู้
Henry. Well, he stopped them in their tracks.
อาริบา โอ้โห ใครตามทันบ้างเนี่ย ไม่มีใครตามทันหรอก
Opportunity here. It must go in, surely.
ใครจะไปตามทัน แล้วผมเอาแต่ตัวมาวิ่งตามนี่โหปาตรงปาเตอย่างเงี้ยโดนเผาหมด
Saka. Now can they counter clinically? Genuine chance. A goal! That's two for him today.
มาครับเพื่อนๆ ตอนนี้จะเป็นตาสุดท้ายของ อี พี นี้นะ ถ้าชนะได้นะ เพราะเราจะเก็บวินครบแล้วนะครับ ไปลุยกันเลย
Arsenal, West Ham,
ไหนดูหน่อยฝั่งโน้น
Stuart Robson. And what we have coming up for you is a foot
อูยอานาย
What might we
อานายคู่คริสเตียโนโรนัลโดตัว อี โว นะครับ ซึ่งจริงๆผมว่าผมอยากลองกันนะเนี่ย ไปไปเอามาผมเริ่มอยากลองละพี่โดตัวนั้นนะ มีเพื่อนๆใน stream บอกว่าโหดมาก
In goal, Gabriel plays alongside Ledley King in central defence, and in attack, Ronaldo starts alongside Cristiano Ronaldo. And he's through.
Yes มาเล่น
This looks more than decent.
จุดโทษ <laughs> มันเสียผมหลังแอนเลยอะเพื่อนๆผมกำลังจะยิงแล้วแม่ง เอาใบแดงไปเลยมึง น่าเกลียดเกินน่าเกลียดเกินลูกเนี้ยบอกเลย <laughs> ออกไปแล้วนะครับน่าจะหัวร้อนจัดนะครับขอบคุณมากๆนะเป็นตาสุดท้ายไปเลยโอเคหลังจากเกมเมื่อกี้ก็กลายเป็นตาสุดท้ายที่ตั้งใจเอาไว้นะครับเพื่อนๆและที่ของผมหลังจากจบ อี พี ห้าสิบสามเนี่ยก็เป็นหน้าตาประมาณนี้นะวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาลองเล่น The King Thierry Henry นั่นแหละแล้ววันนี้ก็คือยิงกระจายเลยเพื่อนๆผมไม่รู้นะว่าตอนต้น อี พี ผมเล่นไปกี่ประตูแล้วอะแต่ว่าณเวลานี้สิบเอ็ดนัดยี่สิบหกประตูสามแอสซิสต์ก็คือ perfect มากๆแต่มีลูกที่มันยิงด้วยซ้ายมันยิงออกไปหลายลูกมากเลยนะหลังจากนี้ผมอาจจะต้องบังคับยิงให้ขวาเยอะกว่าซ้ายคือซ้ายถ้าแบบลูกแบบแบบจะยิงให้แบบเข้าเสาแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะจัดให้ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยคมมากนะครับแต่ในเรื่องของการ low diving shot เนี่ยเป็น meta มากๆเลยนะณตัวนี้นะครับในการ tap นะเพื่อนๆต้องใช้ตัวที่เป็นสีทองนะแต่อย่างตาสุดท้ายเมื่อกี้ผมเลือกเอามาเล่นไปเล่นนะตัวที่เป็นสีเงินนะก็ยังยิงลูกเลียดได้ค่อนข้างดีนะแต่ถ้าเป็นทองนี่ก็จะยิ่ง perfect มากๆเลยนะครับโดยรวมนี่ผมถูกใจมากๆนะครับก็เดี๋ยวจะขออนุญาตใช้แทน Havertz ไปก่อนนะสำหรับช่วงนี้นะครับส่วน Havertz นี่ก็เดี๋ยวเราอาจจะมีการ์ดใหม่ๆมาหรือจะมีอีโวอื่นก็ค่อยว่ากันนะครับเพราะตัวนี้มันก็ลงตั้งแต่กองหน้าอยู่แล้วนะครับก็เก็บไว้พักก่อนนะเพราะเราก็เล่นตัวนี้มาตั้งสองร้อยกว่าเกมแล้วนะครับก็เปลี่ยนตัวอื่นเล่นมั่งแล้วทีมก็พัฒนากันต่อนะครับช่วงนี้ก็มาเปิดการ์ดก็ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่วันนี้ก็ยังโชคดีที่ได้เจ้าหนูอีทายวานเนรี่มาสะสมอยู่ในคอลเลกชันอีกหนึ่งใบนะครับแล้วก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันใน promo หน้านะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาเล่นอีกทีหนึ่งตอนที่ Team of the Season ลีกเอิงเข้าเลยนะถึงเวลานั้นก็น่าจะมีอะไรให้เราทำกันแล้วเดี๋ยวอาจจะได้เปลี่ยนทีมมาเป็นลีกเอิงผสมนะครับซึ่งเพื่อนๆก็ทำแบบนี้เลยนะถ้าเกิดสมมุติว่าลีกเอิงเข้าแล้วเนี่ยมีการ์ด Team of the Season ลีกเอิงบางตัวมาเนี่ยก็เอามาผสมกับนักเตะในทีมที่มีได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวพอมันผ่านไปอย่างเงี้ยผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆเปลี่ยนทีมเล่นเรื่อยๆตามเทศกาลได้เลยนะอย่างแต่ก่อนนะผมก็จะทำอย่างพวกเป็นลีกเอิงเข้าก่อนอย่างเงี้ยผมก็อาจจะเอาลีกเอิงใส่เข้ามาสัก สามสี่ ตัวแล้วก็ประกอบกับไอคอนที่เรามีอยู่ในทีมอย่างเงี้ยมันก็จะลิงก์ได้แน่นอนนะครับแล้วก็พอถึงแบบเซเรียอาอย่างเงี้ยเราก็มาลุ้นว่าตอน promo นั้นเราจะได้อะไรก็คือแบบเปิดเอาอีเมลแหละแต่สมมติว่าเพื่อนได้เดมเบเล่จาก พี เอส จี ตัวตึงๆมาอย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาแบบแก้ทีมเอามาทีว่ามันดีกว่าตัวที่เรามีไหมเราก็ไปหาตัวลิงก์อีกทีผมว่าก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับช่วงนี้ก็จัดทีมง่ายเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงใกล้ๆจะถ่ายภาคแล้วนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันว่าช่วงนั้นจะมีอะไรตอนนี้ก็กิจกรรมมีอะไรไม่ค่อยเยอะนะครับเข้ามาเปิดการ์ดเก็บ win Rivals ให้ครบนะครับแล้วก็ loop การ์ดเล่นหรือจะดองการ์ดเอาไว้รอ promo หน้าแล้วก็เล่นกันอีกทีนะครับเดี๋ยวซีซั่นใหม่ก็จะมาด้วยนะเพราะเราเก็บเวลตันมานานแล้วไงเพื่อนๆคนไหนยังเก็บเวลไม่ตันก็อย่าลืมไปเก็บให้ตันนะแล้วก็เอาแพ็คตึงๆไว้เปิดก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวรอเก็บเลเวลใหม่ในซีซั่นหน้าซึ่งคิดว่าจะมาในวันพฤหัสนี้นะครับเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะครับทุกคนยังไงขอบคุณมากๆนะครับที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้นะฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์หน่อยนะเพื่อนๆจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีใน อี พี หน้าทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจซื้อ coin ในเกม FC ยี่สิบห้า โหมด Ultimate Team เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากช่องพี่จิ๋วฟีฟ่าเขาก็จะมี coin แถมเพิ่มให้อีกด้วยนะถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเป็นรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ